สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของความรัก ที่ขณะที่พระเยซูมาจุติหรือมาบังเกิดบนโลกนี้ เราจะได้ยินคำที่ชัดเจน หรือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเฉพาะเจาะจงครบถ้วนมากกว่านี้ไหมครับคำตอบคือไม่มีแล้ว เพราะนั่นคือความรักที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนในวันคริสต์มาสหรือคริสตสมภพ พี่น้องครับพระเจ้าของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้านะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้าบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์นั้นมีมากบนแผ่นดิน และความตั้งใจทุกอย่างในความคิดในใจของเขาล้วนแต่ชั่วร้าย และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสียพระทัยที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาบนแผ่นดินโลก และทำให้พระองค์โศกเศร้าพระทัย นี่คือสิ่งที่น่าตกตะลึงครับ เพราะอะไรครับพระเจ้าเสียใจ พระเจ้าเสียใจ ที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา และทำให้ มนุษย์นั้น ต้องตกไปถึงความพินาศซึ่งไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่ต้นเลย พระองค์จึงเสียใจด้วยที่มนุษย์ ก็ทำลายสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมาอย่างดี นี่คือความน่าตกตะลึงนี่คือความน่ากลัวที่ พระองค์ทรงเสียพระทัย แล้วบางทีครับสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าก็คือ พระคัมภีร์ตอนนี้บรรยายถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ของพระเจ้า พี่น้องลองนึกภาพดูนะครับว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั้น เหมือนกับ น้ำตาไหลครับ น้ำตาไหลขณะที่เมื่อพระองค์สำรวจสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ที่พระเจ้าออกแบบสร้างมาด้วยความรัก มนุษย์นั้นทำให้โลกเข้าสู่ความวุ่นวายโกลาหล และมนุษย์นั้นเข้าสู่การขับเคลื่อนด้วยการ เห็นแก่ตัว การแสวงหาความสุขอย่างเห็นแก่ตัว ถามว่าอะไรจะสำคัญ ถึงทำให้เกิดการตอบสนองเช่นนี้จากพระบิดาของพวกเราหรือของมนุษย์ โดยการที่พระองค์นั้นได้ส่งพระเยซูมาจุติหรือมาบังเกิดในโลกนี้ อะไรสำคัญถึงขนาดนั้นคำตอบก็คือเพราะเหตุที่พระองค์ ทรงไว้ซึ่งความรักหรือเพราะเหตุที่พระองค์ทรงรักมนุษย์ มากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องครับการทรยศต่อความรักความสัมพันธ์ ส่วนตัวที่เรามีกับพระเจ้านั้น ทำให้พระองค์ จำเป็นจะต้องส่งพระเยซูมาบังเกิดครับ พี่น้องเราทราบไหมครับว่าเรา ทุกคนคุณและผมต่างก็เป็นคู่รัก ที่พระเจ้าผูกมัดให้เรารักกัน ทุกสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งที่เราได้ทำและทุกสิ่งที่เราได้ทำและทำนั้นจะทำในชีวิตของเราทำให้เกิดแรงบันดาลใจ และมันเกิดแรงบันดาลใจที่เกิดจากความรักครับ ทุกสิ่งที่เราทำนะครับหรือทุกสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนและทุกสิ่งที่เราจะทำ ในอนาคต ต้องได้รับแรงบันดาลใจจากความรักนี่แหละครับถึงจะทำให้เราเองนั้น ได้อยู่ในคำตอบนี้คือคำตอบของการทรงเสด็จมาจุติ มาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเยซูเพื่อพระองค์จะทรงเปิดเผยความรักล้ำลึกของพระเจ้าพระบิดาให้กับเราทั้งหลาย และเมื่อเรารับความรักนี้แล้วเราจะใช้ความรักนี้อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข ฉะนั้นไม่ว่า เราจะรู้หรือไม่ก็ตามนะครับ เราต่างถูกกำหนดให้เป็นคู่รักครับ คู่รักที่พระเจ้ากำหนดไว้ครับ คู่รักนี้ไม่ได้หมายถึงคู่รักแบบสามีภรรยานะครับแต่เป็นคู่รักก็คือเราจะต้องรักซึ่งกันและกัน รักเดียวของเรา มีไว้สำหรับพระผู้สร้าง รักแรกพบ เดียวของเรามีไว้สำหรับพระผู้สร้าง พระเยซูตรัสนะครับว่าบัญญัติข้อสำคัญข้อแรกคือ จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจ สุดจิตสุดความคิดนี่คือมัทธิวยี่สิบสอง สามสิบหกครับ จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือจงรักพระเจ้าของ เจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้า จากความรักที่มีต่อพระเจ้านั่นเองทำให้เกิดการเชื่อฟัง นะครับเชื่อฟังคำสั่ง ของพระองค์ ชีวิตที่เหลืออยู่ที่เรารับความรักจากพระเจ้าแล้วเรา ก็มีหน้าที่ที่จะเชื่อฟัง เพราะเรารักพระเจ้าครับ พระเจ้าผู้ประทานกฎเกณฑ์พระเจ้าผู้ทำความสุขพระเจ้าผู้ประทานหรือกำหนดขอบเขตในชีวิตของพวกเราให้เราเดินอยู่ในขอบเขตนี้อยู่ในกรอบนี้ แล้วพระองค์ ก็จะให้เราที่จะมีพระพรอันเกิดจากชีวิตที่บริสุทธิ์เมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าให้ สิ่งน่ากลัวเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับก็คือการกลับไปอยู่ในบาปครับการตกลงสู่ความบาปซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเช่นนั้นเรากำลังปล่อย ละเลยครับ แล้วให้ความบาปเข้ามาแทนที่ความรักที่เราควรจะมีต่อพระเจ้า อะไรครับที่เข้ามาแทนความรักที่เรามีต่อพระเจ้า อันนั้นคือความรักตัวเอง ความรักที่มีต่อตนเองนี่แหละครับเป็นศัตรูของความรักที่พระเจ้า ปรารถนาจะได้จากเราเพราะอะไรครับเพราะเรารักตัวเองมากกว่ารักพระเจ้า และนี่คือคนที่อยู่ในความบาปเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้คือรักตัวเอง แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับการเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้ซึ่งเรากำลังเฉลิมฉลองแอดเวนต์คือการที่เรารอคอยพระเยซูเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนั้น แน่นอนครับเราประกาศ เราประกาศความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่นๆครับเพื่อที่เขาจะเลิกรักตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่กำลังรักตัวเองอยู่ซึ่งไม่ได้เป็นคริสเตียนคนที่กำลังรักตัวเองอยู่ซึ่งเป็นชาวโลกเขาต้องการข่าวประเสริฐนี้ครับ เขาต้องการข่าวดีพระกิตติคุณนี้ครับเพื่อที่เขาจะเลิกรักตัวเองหันไปรักพระเจ้ามากกว่ารักตัวเอง และนั่นคือคำตอบของชีวิต เมื่อเราเลือกที่จะรักตัวเอง มันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับที่เราจะก้าวข้ามขอบเขตที่พระเจ้าวางไว้ก้าวข้ามกรอบที่พระเจ้าวางไว้ เพราะหัวใจของเรานะครับไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยความรักที่มีต่อพระองค์อีกต่อไปแล้ว เมื่อเราละเมิดกฎเกณฑ์ของพระองค์เมื่อเราเลิกเชื่อฟังพระองค์ จริงๆแล้วเราควรจะเข้าใจนะครับว่า ชีวิตของเราที่ถูกออกแบบมา ที่พระเจ้าต้องการจากเราก็คือความบริสุทธิ์ และความรัก พี่น้องครับอย่าให้ความชั่วช้าหรือชั่วร้ายอย่าให้ความบาปเจริญงอกงามแบบที่ในปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้า ดังนั้น เราจึงต้องตระหนักว่าเราผู้เป็นมนุษย์นั้นจำเป็นต้องรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าครับ ใครบางคนต้องทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำเองได้ และใครบางคนผู้นั้นคือองค์พระเยซูคริสต์เพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำเองได้ก็คือ พระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราบนไม้กางเขน และนี่คือไม้กางเขนแห่งความรักครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบห้าครับ ได้กล่าวอย่างนี้ โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ และพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อผู้ที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตนเองอีกต่อไป แต่อยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อพวกเขา เพียงครับโปรดฟังครั้งครับ และพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อผู้ที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตนเองอีกต่อไป แต่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อพวกเขา พี่น้องครับ ผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างเราเนี่ยนะครับจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตนเองอีกต่อไป มันเกิดขึ้นจริงไหมครับ เมื่อเราเริ่มเข้าเฝ้าพระเจ้าเมื่อเราเริ่มใคร่ครวญเรื่องของแอดเวนต์หรือการจุติมาหรือการเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์อย่าลืมเฉลิมฉลอง ทารกน้อยที่มาเพื่อส่งคนรักที่ทรยศอย่างคุณและผมกลับสู่ความรักดั้งเดิมของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราเป็นคนรักที่ทรยศต่อพระองค์ แต่ด้วยการกำเนิดของพระเยซู ทำให้เราทั้งหลายมีช่องทาง เราจะเป็นคนที่พระเยซูส่ง เป็นคนรักที่ทรยศ ที่ถูกส่งกลับสู่ความรักดั้งเดิม ถูกไถ่กลับสู่ความรักดั้งเดิม ถูกซื้อ เพื่อที่เราจะมีความรักดั้งเดิมรับความรักดั้งเดิมนั้น พี่น้องครับ สิ่งที่พระเยซูช่วยเรา เป็นพระราชกิจของพระเมสสิยาครับ โดยพระคุณ เราจะไม่ตกเป็นทาสของการรักตัวเองอีกต่อไป เราจะมีอิสระที่จะสัมผัสความรักของพระเจ้า ที่ทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นอิ่มเอิบใจครับ แต่ความรักในตัวเองแน่นอนครับยังมีอยู่ครับ แต่เราต้องไม่ความรักของเราใหญ่กว่าความรักที่เรามีต่อพระเจ้า อย่าให้ความรักในตัวเองของเราใหญ่ ใหญ่กว่าความรักที่เรามีต่อพระเจ้า หลายครั้งนะครับเราอยู่ในพื้นที่สีเทานะครับ สีเทานี่หมายถึงว่าก้ำกึ่ง ว่าเอ๊ะเรากำลังทำเพื่อตัวเองเพราะเรารักตัวเองหรือเรากำลังทำเพื่อพระเยซู เราทำเพื่อพระเจ้าเพราะเรารักพระพระองค์ ขอให้ทุกอนู ในหัวใจของเราในชีวิตของเรา จะหลงไหลปลาบปลื้ม ในความรักของพระเจ้า และเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภายใต้ขอบเขตของพระองค์ภายใต้การ ดูแลการอารักขาของพระเจ้าภายใต้การคุ้มครองของพระองค์ตลอดไป นี่คือเหตุผลที่เราควรจะฉลอง คริสต์มาส ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงเปิดโอกาสให้พวกข้าทั้งหลายได้ออกจากความผิดความบาป และเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปของพวกข้าทั้งหลาย ทำให้พวกหลายได้รับความรอดมีชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพงหลายได้มีโอกาสบังเกิดใหม่ และโดยพระคุณพระองค์ได้ทรงช่วยชีวิต โดยความรักของพระองค์นั้น ทำให้ชีวิตของข้าพงหลายได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายจะ ระบุได้ถึงด้านทุกๆด้านทุกๆมุมของชีวิตของข้าพงหลายที่เรากำลังดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เพื่อพระองค์ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน เพราะเห็นแก่ข้าพงทั้งหลายที่ข้าพงหลายนั้นจะมีชีวิตที่ปราศจากบาปมีชีวิตที่รักพระองค์มากกว่าตัวเอง มีชีวิตที่ใช้เทศกาล รับเสด็จนี้ เป็น การละทิ้ง ความรักในตัวเอง และเริ่มต้นที่จะพัฒนาความรักในพระองค์ความรักที่มีต่อพระองค์ ขอให้ความรักที่มีต่อพระองค์นั้นมากกว่าความรักที่มีต่อตัวเองด้วยเถิด ขอพระเจ้า ทรงโปรดเมตตาข้าหลายทูลขออย่างเฉพาะเจาะจง ที่จะให้พี่น้องของข้าพระองค์ที่ได้ยินได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลรวมทั้งข้าพระองค์ด้วยจะรับความเมตตาที่มาจากพระองค์และเพื่อให้ความเมตตาความรักที่มาจากพระองค์นั้น จะขับเคลื่อนชีวิตของข้าหลายต่อไป และข้าหลายจะตอบสนองต่อพระองค์โดยรักพระองค์สิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ คริสต์มาสนี้ข้าหลายจะได้เข้าถึงความรักของพระองค์รับความรักของพระองค์และจะเลิกลดการรักตัวเองต่อไป กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
เสียงเพลงดังประสานเครื่องดนตรีวันนี้เป็นวันสดใส เมื่อมีเธอและฉันยิ้มให้กันความรักเติมเต็มทุกหัวใจ คริสต์มาสคือวันแสนจะพิเศษเมื่อหัวใจพบความหมายพระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ร่วมยินดีฉลองเพราะพระองค์ความทุกข์กังวลสลาย เพราะพระองค์มอบรักที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครมอบให้ได้คริสต์มาสคือความหวังของหัวใจอยากให้ทุกคนได้รู้พระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามารักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาใน หัวใจ ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามา รักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ อ๋อ พระองค์คือเหตุผลที่มีวันนี้